สวัสดีครับ ผมชิ Star K.mer นะฮะวันนี้ผมก็อยู่กับเกม ไม่ได้เล่นเกมนะฮะก็ตัดคลิปอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปพิเศษนะฮะสำหรับฉลอง3,000 sub นะฮะ3,000 100 500นะประมาณนั้นแหละครับก็ ชดเชยที่บอกกันว่าเราจะมา อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะฉลอง 3,000 subscribe ใช่ไหมนะ อันนี้ผมก็จะจัดให้เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ นั่นก็คือสอนทำเคียวนะฮะเคียวเป็นอาวุธแบบตัวจริงๆเลยโอเคอยากถึงว่าจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับกับวัสดุที่ต้องใช้นะฮะวัตถุดิบนะฮะไปชมกันเลยโอเคนะครับต่อไปเราจะมาดูวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมกันนะครับ นี่ เป็นถุงเลยโอเคนะครับสำหรับ เคียวนี้นะครับลงทุนไปประมาณสัก499 บาทนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกก็ต้องมี
Okay.
เลื่อย เลื่อยอย่างแรกนะฮะมีเลื่อยต่อมา ที่รัดพลาสติกนะฮะ ต่อมาก็ มี กาว ต้องเป็นกาวตาช้างนะฮะต่อมาก็อะไรอีกครับ เยอะแยะเลยแล้วก็มี เทปอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับต้องเป็นสแตนเลสเท่านั้นนะฮะหรือว่าจะเป็นพลาสติกก็ได้สีดำต้องเป็นสีดำหรือสีเทาก็ได้นะฮะเพื่อมาทำเป็นปลายเคียวนะฮะจากนั้น สิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือสเปรย์สีดำนะฮะ black นะฮะสีดำนะฮะนี่ black นะฮะ สีดำนะฮะโอเคนะฮะต่อมาก็ ฟิวเจอร์บอร์ด นี่ฟิวเจอร์บอร์ดสีอะไรก็ได้แต่ขอให้มันเป็นแบบคู่ๆแล้วกันนะ2แผ่นนะครับหรือจะเตรียมมา4แผ่นก็ได้นะครับเพื่อความ อ่อนตัวของฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะแต่ผมซื้อมา3ครับว่ามันติดกันนะฮะก็เลยได้มา3ปกติผมซื้อ2นี่ครับดูทุนได้นะฮะนี่ทุนที่ผมซื้อมานะฮะ ทั้งหมด499จ่ายไป500ก็เหลือทอนมา1บาทนะฮะเอาไปซื้อลูกอมเล่นกินนะโอเคเราจะไป ปฏิบัติการทำเคียวต่อเลยนะครับไปชมกันเลยโอเคนะฮะเราก็ได้เห็นว่าผมได้อยู่ข้างนอกบ้านแล้วฮะตอนนี้ สิ่งแรกก็ต้องสิ่งสุดท้ายฮะที่สำคัญที่สุดนะฮะเวลาทำเคียวนั่นก็คือท่อนะฮะหรือเอาไม้อะไรก็ได้ที่มันยาวๆนะฮะ เราก็จะมาวัดความยาวของท่อกันว่าคุณต้องการ ประมาณไหน เดี๋ยวจะลองแป๊บหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมเอาประมาณ ไหนดี ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะ กะไว้ก่อน โอเคทีนี้ก็ใช้เลื่อยนี่ฮะตัดเอา ตัดชึบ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 กูยังไม่ได้แกะนี่หว่า อะไรกันวะเนี่ย โอเคนะฮะ สิ่งที่ต้องควรระวังที่สุดก็คือใบเลื่อยนะฮะ มันจะคมกริบมากเลยนะฮะ ตอนนี้ผมได้แกะเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นผมก็จะตัดมันออกนะครับ ผมก็ตัดมือเดียวไม่ได้หรอก ก็ต้องใช้สองมือนะ <laughs> ขอพักคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ เราก็ได้ทำการตัดท่อ RPC เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปตากแห้งเป็นปลาหมึกอยู่ตรงนู้นนะครับ เราจะทำอะไรต่อไป สิ่งต่อไปนะฮะ ถ้าเกิดเราตัดท่อเสร็จแล้วตามที่เรากำหนดไว้นะฮะ ให้ไปฉีดสเปรย์ซะ นี่ ต้องขวดนี้เลย นี่ ทุย ไม่ใช่ นี่มันดราก้อนยากันยุงไอสัตว์ โอเค นี่ต้องเป็นสเปรย์แบบขวดนี้นะฮะ เราจะมา ฉีดสเปรย์ทำความ อากาศร้อนนะฮะ เดือนเมษาช่วงนี้ก็ขอใครที่เล่นเกมนะฮะ ก็อย่าหัวร้อนให้มากแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไม่สบายก่อนวันสงกรานต์นะฮะ เดี๋ยวก็อดเล่นน้ำกับเพื่อนนะฮะ ก็เป็นห่วงนะฮะ ก็กลัวจะแบบเสียใจนะฮะ โอเค ไปลุยกันเลย โอเคนะฮะ เราจะมาฉีดสเปรย์ใส่ ให้เปลี่ยนแปลงสีให้มันแบบ ดูยังไงครับ เป็นเหมือนไม้นะฮะ ครั้งแรกนะที่ผมฉีดสเปรย์แบบนี้นะฮะ ไอ้นี่ ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ลมมันตีมาหาเราเวลาฉีดสเปรย์มันก็จะโดนเราใช่ไหมนะฮะ โอ้ย ทำใจครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ โอเค จากนั้นก็รอให้มันแห้งนะฮะ รอมันแห้งนะฮะ <coughs> เก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ <laughs> โอเค ระหว่างที่สีรอให้สีมันแห้งนะฮะ จากนั้นเราก็จะมาเคลียร์เรื่องฟิวเจอร์บอร์ดกันก่อน โอเค ฟิวเจอร์บอร์ดนั้น เวลาจะทำเคลียร์นะก็ต้องเป็นตัดรูป คางหมูแบบนี้ใช่ไหมฮะ เป็นวงรีอย่างนี้ ให้คุณกะประมาณ แล้วก็ ตัด ให้มัน ติ๊กตรงที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะตัดส่วนไหน ก่อนตรงนี้นะฮะตัดไปก่อนเลย จากนั้นให้คุณทำการขีดเบาๆเพื่อเป็นการกำหนดว่าเราจะตัดประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้นะฮะดูตัวอย่างแล้วเดี๋ยวผมจะตัดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมก็ได้ทำการตัด ฟิวเจอร์บอร์ดเรียบร้อยนะฮะให้มันเป็นแบบนี้นะฮะเป็นรูป เป็นแบบนี้นะฮะคุณจะนึกออกอยู่ใช่ไหมครับว่าผมตัดแบบนี้ทำไม พอตัดแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็ ผมจะตัดตรงนี้มาอีกทีนะฮะแล้วก็เป็นรูปเคียวเลยนะฮะสูงประมาณนี้นะฮะประมาณสัก 15 เซนแล้วแต่ตามถนัดเลยครับว่าจะเอาใหญ่สั้นเล็กแค่ไหนก็ตามที่ท่านผู้ชมชอบแล้วกันนะฮะโอเคสามารถตัดได้2อันเลยนะฮะนี่ตรงนี้ก็ตัดได้นะฮะ อันนี้ก็15 เซนก็ตัดได้เหมือนกันนะฮะ โอเค เราจะมาทำตัดต่อกันเลยนะฮะโอเคผมก็ตัดมาเป็นรูปเคียวเรียบร้อยแล้วครับ2อันนะครับ2อันนะครับผมจะทำเป็น2ด้านฮะมีด้านหน้ากับด้านหลังด้วยนะครับ เป็นเคียวแบบ แฮ่เริ่มจะนึกเป็นร่างออกแล้วใช่ไหมครับ แต่รู้สึกว่ามันจะอ่อนๆไปนิดนึงนะฮะก็หาอะไรมายึดแล้วกันเดี๋ยวผมจะ ทำตอนหลังๆคลิปแล้วกันนะฮะว่ามันต้องทำยังไงถึงไม่ให้มันอ่อนๆอย่างนี้ถึงแบบฟันได้อย่างเงี้ยครับ แต่ต่อไปนะครับขั้นไปถึง ไปตอนต่อไปเลยนะฮะขั้นตอนต่อไปเลยครับลืมบอกไปครับว่าต้องมีไม้แผนคว้าด้วยนะครับไม้แผนคว้าภาษา ไม้แขวนผ้านะครับ เพื่อเป็นการยึดเกาะเคียวนะครับ ทำไงถึงให้ติดกันหรอก็ต้องใช้กาวตาช้างมาติดเลยครับ เพื่อไม่ให้แบบเวลาเหวี่ยงเคียวไปมาอย่างนี้จะได้แบบไม่ต้องอ่อนตัวแบบนี้นะฮะจะให้มันแข็งพื้ออย่างเงี้ยนะฮะโอเค กาวตาช้างอยู่ไหนเนาะ เจ็บนี่ไงตาช้าง โอเคเราจะมาติดกันก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับก็ติดให้มันเป็นแบบนี้นะฮะเวลาจะ แบบไงเวลาต้านลมจะได้แบบไม่งอไม่เงี้ยวนะฮะส่วนอันนี้อันที่สองก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะฮะก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ติดตามเลย โอเคนะครับเราก็จะได้มาแบบนี้นะฮะเคียวนะครับใบมีดนะฮะอันนี้คือใบมีดนะฮะโอเคตอนที่เราพันสกอตเทปนั้นเราก็ต้องเหลือส่วนนี้ไว้ก่อน เหลือไว้ทำไมเอาไว้ยึดกับไม้นะฮะ โอเคนะครับดูด้านหลังนะฮะไอ้ไม้แผ่นผ้านี้ก็จะแบบ มีรอยอย่างนี้นะฮะเป็นรอยเป็นลันยันอะไรก็ว่าไปคิดจินตนาการเอาเองแล้วกันนะครับนี่ดูนะฮะ โอเคไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็เจาะรูนะครับเจาะรูโฟฟิวเจอร์บอร์ด2อันนี้นะฮะแล้วก็เอา ไม้ยึดไอ้ พลาสติกยึดตัวนี้ครับมาคล้องไว้ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับอาจจะมืดไปหน่อยนี่สองอันนี้ยึดไว้นะฮะยึดไว้ให้แน่นที่สุดเลยฮะโคตรที่จะแน่นเลยนะฮะ แล้วก็พันเทปซะพันเทปไว้นะฮะแล้วก็ยึดไว้ ยึดม้วนๆไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะกลายเป็นเคียวนะฮะเคียวเต็มรูปแบบนะฮะนี่ มองซ้ายมองขวานี่ก็จะดูแบบเคียวใช่ไหมครับนี่มีแวววับด้วย ออกด้วย เคียวนะฮะของจริงนี่ <laughs> แต่ไม่คมนะไม่คม มันก็แค่สแตนเลสเทปสแตนเลสนะฮะ ให้มันดูแบบแวววับหน่อย โอเค นี่ก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะเคียว ของจริง เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีทำเคียวแบบง่ายๆหมูๆลงทุนไปประมาณ100 กว่าบาทเองนะแค่ทำวันเดียวก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับใครที่อยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็ด้วยการกดแชร์นะครับไปทำโชว์ให้เพื่อนๆเลยนะครับนี่ดูเราทำเด่นนี่ โอเคนะครับก็อยากจะฝากให้ผลงานใครที่แบบยังไงนะดูคลิปของผมแล้วลองไปทำที่บ้านแล้วก็อย่าลืมมาแชร์ทางเฟซ ให้ผมได้ดูด้วยนะครับว่าทำเป็นแล้วใช่ไหม มันเป็นของเล่นอะไรก็ว่าไปนะหรือจะไปเป็นแบบเป็นอาวุธตกแต่งคอสเพลย์ก็ได้นะครับใครที่ชอบแบบแล้วแต่นะครับก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชมเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อร่อย